สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง การสวดมนต์ให้พร
สวัสดีครับธรรมทายาททุกท่าน วันนี้พระอาจารย์ มาแนะนำ เรื่องการให้พรนะครับ การให้พรนี้เป็นพุทธบัญญัตินะครับเป็นพุทธานุญาตที่พระพุทธเจ้าตรัสให้พระภิกษุเนี่ย ให้พร หลังจากที่ได้รับ ปัจจัยไทยธรรมภัตตาหาร จากญาติโยมที่มาทำบุญนะครับ เพื่อเป็นการยกใจของเขา ให้อิ่มในบุญให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธานะครับ ก่อนจะเข้าในเนื้อหาสาระ เราฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งพุทธกาลสักเรื่องหนึ่งนะครับ ในสมัยพุทธกาล พวกเราคงเคยได้ยินเรื่องของ องคุลีมาลนะครับ องคุลีมาลนั้นก่อนบวช ชื่ออหิงสกะ ไปศึกษาความรู้ วิทยาการจากอาจารย์ท่านหนึ่ง แล้วก็สามารถที่ซึมซับเรียนรู้ความรู้นั้นได้เร็วมากนะครับ เพื่อนๆพี่ๆร่วมสำนัก มีความริษยา ในอหิงสกะ ครับก็ไปช่วยกันยุแย่ ให้ อาจารย์ เกิดความระแวงอหิงสกะ ว่าถ้าอหิงสกะได้รับความรู้ที่ถ่ายทอดแล้ว จะเป็นผลเสียต่ออาจารย์นะครับ เมื่ออาจารย์ถูกยุแย่ถูกเป่าหูนานเข้าหลายครั้งเข้ากลุ่มใหญ่มากเข้า ก็เชื่อก็คล้อยตาม นะครับ ก็ หาวิธีกำจัดอหิงสกะลูกศิษย์คนเก่ง แต่ถ้าอหิงสกะตายในสำนักตัวเองนะครับก็จะเสื่อมเสียสำนักเสื่อมเสียชื่อเสียง อาจจะทำให้คนอื่นไม่ส่งลูกหลานมาเรียนได้ ก็เลยหาอุบายหลอกอหิงสกะว่า มีความรู้อย่างหนึ่ง คือการสำเร็จเป็นเจ้าของความรู้ทั้งหลายเป็นเจ้าโลกนั่นนะครับ แต่ว่าใครจะเรียนความรู้อย่างนี้ได้ต้องมีใจเข้มแข็ง ขนาดที่สามารถฆ่าคนได้ หนึ่งพัน คน อหิงสกะ เป็นคนที่รักการศึกษา เรียนอะไรแล้วก็อยากให้ไปถึงที่สุดของสายความรู้นั้นๆครับ ก็ออกฆ่าคนครับ ตอนนี้ฆ่าแล้วต้องนับว่าฆ่าไปเท่าไหร่แล้วเพราะเป้าน่ะพันชีวิตนะครับฆ่าแล้วจะนับไงก็ต้องตัดนิ้วไว้ครับ แล้วก็ร้อย นะครับหนึ่งนิ้วก็หนึ่งคนหนึ่งนิ้วก็หนึ่งคนตัดแล้วก็ร้อย ฆ่าแล้วก็ตัดนิ้วตัดนิ้วแล้วก็ร้อยไว้แขวนห้อยไว้ในเป็นเหมือนกับพวงมาลัยที่คอนะครับ จนกระทั่ง ได้ชื่อใหม่จากอหิงสกะกลายเป็นโจรองคุลีมานนะครับองคุลีแปลว่านิ้วนะครับ ต่อมา ฆ่ามาเรื่อยๆจนกระทั่งได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าขาดอีกนิ้วเดียวครับ มารดาตัวเอง มารดาตัวเองนะครับ เป็นห่วงครับ เพราะพระราชา จะยก กองกำลังมาปราบเพราะสร้างความเดือดร้อนนะครับ ก็ รีบด้วยความเป็นห่วงลูกครับไม่คิดว่าลูกจะฆ่าตัว ก็ตั้งใจว่าจะมาบอกให้ลูกหนีไปครับ เช้าวันนั้น ขณะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญสมณธรรมบำเพ็ญเพียรอยู่นะครับ องคุลิมานก็เข้ามาในขายยานของพระองค์ นะครับ ดูนะครับถึงแม้จะเป็นโจรฆ่าคนมามากมายเท่าไหร่ก็ตาม แต่ก็เข้าไปขายยานของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่า องคุลิมานนี้ในอดีตนะครับ เคยมีสายบุญสั่งสมบุญมากับ พระพุทธเจ้าเมื่อครั้งเป็นพระโพธิสัตว์ แล้วตั้งความปรารถนา นะครับจำเป็นสาวกของพระองค์ นะครับมาเป็นสาวกของพระองค์ จึงเข้าไปสู่ขายยานของพระองค์ได้นะครับ พอ องคุลิมานเข้าไปสู่ขายยานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับพระองค์ก็ตรวจดูว่า ถ้าพระองค์ไม่ไปในวันนี้องคุลิมานจะฆ่าแม่ ถ้าฆ่าแม่ก็ปิดประตูมรรคผลนิพพานนะครับเพราะทำอนันตริยกรรม นะครับ พระองค์ก็เสด็จมาโปรดนะครับ องคุลิมานเห็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ก็วิ่งไล่ครับ เจ้าตนิ้วครับ เห็นพระรัศมีนะครับ เห็นความงามในลักษณะมหาบุรุษแต่ว่าความโลภมันบัง มันบังรัศมีเหล่านั้นครับจะเอานิ้วอย่างเดียวครับ ก็ไล่ครับวิ่งไล่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยพุทธานุภาพครับท่านเดินปกติครับ แต่ความเดินปกติของเราของท่านเนี่ยมันเร็วกว่าที่องคุลิมานจะวิ่งไล่ทัน องคุลิมานก็วิ่งจนเหนื่อยครับเพราะคนมันเหนื่อยแล้วไม่ได้สติ มันเกิดอะไรขึ้น สมณะนั้นเดินแต่เนี่ยเราวิ่ง วิ่งมาตั้งนานแล้วเนี่ย สัตว์ที่ว่าเร็วๆเนี่ยเราวิ่งจับมาหมดแล้วนะ แต่วิ่งไล่พระเจ้าเนี่ยตามไม่ทันนะครับวิ่งไล่ตามไม่ทัน ก็ตะโกนนะครับมันเหนื่อยสมณะหยุดก่อนสมณะหยุดก่อนนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัส เราเนี่ยหยุดแล้ว ท่านเนี่ยยังไม่หยุด นะครับ อหิงสกะเป็นคนมีปัญญาครับ คำนี้ไปกระทบใจ กระทบใจ ก็แทนที่จะเข้าไปตัดเข้าไปฆ่าเอานิ้วก็เลยเข้าไปฟังธรรมแทนนะครับ ในที่สุดก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา รู้ว่าตัวเองถูกหลอก ถูกหลอกให้มาฆ่าคน หวังว่าถ้าคนมากแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวประชาชนเขาจะรุมฆ่าเอานะครับก็เป็นไปตามความประสงค์ของอาจารย์ นะครับแต่ประชาชนไม่ทันรุมฆ่านะครับ พระพุทธเจ้ามาโปรดไปซะก่อนนะครับ หลังจากที่ออกบวชตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดแล้วนะครับ ท่านก็ทำกิจของสงฆ์ครับไปบิณฑบาต ประชาชนเห็น องคุลิมานมาในรูปแบบของ พระองคุลิมานนะครับเห็นก็กลัวครับ นะครับเพราะเคย ได้ทราบ กิตติศัพท์ ในอดีตนะครับว่าเป็นโจรฆ่าแล้วก็ตัดนิ้วเอาไว้นะครับ ตอนนี้ หลังจากที่บิณฑบาตอยู่หลายวันประชาชนเห็นว่าเออเป็นพระองคุลิมานจริงแล้วนะครับ ก็ยังไม่กล้าใส่บาตรอยู่ดีนะครับ เวลาเขา ไล่นกไล่กาเฟี้ยงไม้เฟี้ยงหินไปนะครับปรากฏว่าวิบากกรรมของท่านนะครับ ดึงเอาไม้ดึงเอาหินเหล่านั้นนะครับ ลงมากระทบตัวเองนะครับบิณฑบาตก็ เลือดโทรมกายกลับวัดนะครับอาหารก็ไม่ได้นะครับ ท่านก็มาเฝ้าทูลพระเจ้าว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านนะครับ พระองค์ก็ตรัสให้กำลังใจครับ ว่า ทันทรมาน ที่ต้องไปรับในนรกเพราะการฆ่าคนเนี่ยมันหนักกว่านี้อีกมากมายนักนะครับ ท่านก็มีกำลังใจนะครับก็บำเพ็ญสมณธรรมต่อนะครับ มาคราวหนึ่งครับท่านไปพบหญิงครรภ์แก่อยู่คนหนึ่งนะครับ คลอดไม่ออกครับ คลอดไม่ออกท่านก็สงสาร นะครับ ก็ทุรนทุรายทรมาน เห็นท่านก็กลัวหนีก็หนีไม่ได้ ครรภ์มันแก่ครับแต่ก็คลอดไม่ออก ท่านก็กลับมาหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ ทูลให้ฟังว่าไปเจอหญิงครรภ์แก่ ที่คลอดไม่ออก อยากจะช่วยแต่ช่วยไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสแนะนำนะครับว่า ให้เธอกลับไปหาหญิงนั้นแล้วอ้างสัจจะ ว่าตัวเองน่ะก่อนบวชน่ะฆ่าคนมา หลายร้อยเกือบพันคน แต่ตั้งตั้งแต่บวชมาในธรรมวินัยแล้วเนี่ยในอริยวินัยแล้วนะครับ ความคิดที่จะเบียดเบียนเนี่ยก็ไม่เกิดขึ้นในความคิดของท่านเลย สัจจะอันเนี้ยความดีอันเนี้ยที่ทำได้เนี่ยนะครับ ให้เอาสัจจะเนี่ยไปให้พรกับหญิงคนนั้นนะครับท่านก็กลับไปหาหญิงนั้น แล้วก็ กล่าวว่าน้องหญิง ตั้งแต่อาตมา เกิดใหม่ในอริยวินัยคือบวชในพระธรรมวินัยนะครับ ความคิดแม้จะเบียดเบียนเนี่ยก็ไม่เคยเกิดขึ้นเลย ด้วยสัจจะวาจานี้ขอให้น้องหญิงเนี่ย จงคลอด ทารกด้วยความสวัสดีนะครับ จบคำให้พรหญิงนั้นก็คลอดบุตรได้โดยง่ายครับปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ พรจะศักดิ์สิทธิ์เมื่อ ผู้ให้พรนั้นมีสัจจะ มีความดีครับ อ้างสัจจะอ้างความดีที่ตัวเองบำเพ็ญสมณธรรมมานะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับ ส่วนว่า กำลังสัจจะและความดีของเราจะมากน้อยเพียงไรนะครับจะมีผลมากน้อยเพียงไรเนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยตั้งใจอธิษฐานให้ดีนะครับตั้งใจอธิษฐานให้ดีมันจะสำเร็จเร็วสำเร็จช้าเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งคนให้พรครับสองกำลังบุญของคนที่รับพรเนี่ยเขาทำมาแค่ไหนแล้วนะครับ เหมือนกับว่าน้ำในแก้วครับ ถ้าเขาทำมาค่อนแก้วนะครับ นิดเดียวมันต้องเติมอีกเยอะครับกว่าจะเต็มนะครับแต่ถ้าเขาทำมาเนี่ยเกือบเต็มแก้วแล้วนะครับมันเติมนิดก็เต็มแล้วครับนะครับนะครับก็ พรที่ให้เนี่ยจะสำเร็จเร็วสำเร็จช้านะครับหนึ่งผู้ให้พร นะครับ นะครับอ้างสัจจะอ้างความดีสองกำลังบุญของผู้ที่มาทำบุญทำกุศลทำความดี ว่าใกล้เต็มเปี่ยมแล้วหรือยังนะครับ คราวนี้การให้พรนี่นะครับ หลักๆก็คือจะมีผู้นำในการให้พร กับผู้ที่ร่วมให้พรนะครับ ซึ่ง ที่จะหนักหน่อยก็คือผู้นำในการให้พร นะครับ ผู้นำในการให้พรเนี่ย เวลาจะให้พรได้ดีนะครับ อย่างแรกก็ต้องเตรียมใจครับ เตรียมทั้งใจด้วยเตรียมทั้งบทเทศด้วยนะครับบทให้พรด้วยนะครับ อย่างที่สอง เมื่อจะให้พรเวลานั่งก็ต้องนั่งพับเพียบนะครับประนมมือให้พอดีนะครับ อย่าให้สูงอย่าให้ต่ำเกินไปนะครับ เวลาจะสวดมนต์ให้พรนะครับ ประการที่สาม ไมค์ที่จะให้พรนะครับ จัดให้ปากไมค์นะครับ อยู่ในระดับคาง แต่หันทิศทางไมค์เข้ามาหาปาก นะครับอย่าให้สูงอย่าให้สูงกว่านั้นนะครับมันบังหน้านะครับ แล้วก็เวลาให้พรไปแล้วก็ดูให้ดีว่า ความดังของเสียงพอเหมาะพอดีแล้วหรือยังนะครับ โดยโดยทั่วไปแล้วนะครับก็ประมาณหนึ่งฝ่ามือถึงหนึ่งหนึ่งคืบ จากความห่างของปากถึงไมค์นะครับ อันนี้สำหรับผู้นำให้พรนะครับ นะครับ แล้วก็เวลาให้พรไปแล้วก็ต้องคัดเลือกนะครับ โดยเฉพาะต้นเสียง น้ำเสียงต้องใช้ได้นะครับไม่สูงเกินไปนะครับหรือไม่ต่ำเกินไป ถ้าสูงหรือต่ำเกินไปเนี่ยเวลารับสัพพีนะครับ เดี๋ยวเรือจะล่มนะครับคือที่เหลือเนี่ยจะรับไม่ได้นะครับ ให้ใช้คัดเลือกคนที่มีเสียงระดับปานกลางนะครับ นะครับแล้วเวลาให้พรเนี่ยเราก็นึกถึงบุญกุศลความดีที่เราเคยทำมานะครับ โดยเฉพาะผู้นำให้พรนะครับ ผู้นำให้พรเนี่ย ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ นะครับต้องให้ญาติโยมเขานึกถึงบุญที่เขาทำมานะครับอย่างแรกนะครับ อย่างที่สองเมื่อเขานึกถึงบุญจนชุ่มใจแล้วให้เขานึกถึงหมู่ญาตินะครับ ที่ล่วงลับไปแล้วนึกถึงใบหน้าก็ได้นะครับนึกถึงชื่อนามสกุลก็ได้นะครับ หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยก็จะได้อานิสงส์จากการทำบุญของเขาด้วยนะครับ ประการที่สามให้เอาบุญนี้นะครับให้เขานึกถึงบุญเนี่ยให้กับคู่กรรมคู่เวรที่เขาเคยเบียดเบียนมานับภพนับชาติไม่ถ้วนนะครับ เมื่อเบียดเบียนกันแล้วก็ผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรนะครับก็เอาบุญนี้ไปให้กับคู่กรรมคู่เวรทั้งหลายนะครับกรรมอะไรเคยล่วงเกินก็ขอให้เป็นอโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็เอาบุญนี้ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับและประการสุดท้ายอธิษฐานให้บุญนี้ ไปตัด ตัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายที่ผิดพลาดมาในอดีตนะครับ จากหนักให้เบาจากเบาให้มาลายหายสูญนะครับอันนี้สำหรับผู้นำให้พรนะครับ ตั้งแต่น้ำเสียงนะครับ จังหวะอักขระนะครับรอเรือลอลิงนะครับคำควบกล้ำนะครับ ระมัดระวังให้ดีนะครับ ก็เป็นบุญของผู้ให้พรนะครับผู้นำ ญาติโยมได้ฟังแล้วเกิดความศรัทธาเลื่อมใสนะครับ ก็ หนึ่งเขาก็อิ่มในบุญสองอยากจะมาสั่งสมบุญเพิ่มเติมนะครับเราก็เชื่อว่าได้เปิดหนทางสอนให้เขานะครับสุดท้ายเรื่องจังหวะในการให้พรนะครับ มีจังหวะในการหยุดในการจบในการในการกล่าวนะครับโดยโดยเฉพาะจังหวะในการสวดภาษาบาลีนะครับ ตรงไหนเป็นสระเสียงยาวเช่นเช่นสระอีสระโอนะครับเราก็ต้องเสียงยาวตรงไหนเป็นสระเสียงสั้นเช่นสระอะสระอุนี่นะครับก็เป็นเสียงสั้นนะครับอย่าทำเสียงสั้นเป็นเสียงยาวอย่าทำเสียงเสียงยาวเป็นเสียงสั้นนะครับ ถ้าทำเสียงยาวเป็นเสียงสั้นจังหวะการสวดมนต์มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับและจะสวดตามกันไม่ทันสวดเสร็จก็เหนื่อยครับ คนสวดก็เหนื่อยคนฟังก็เหนื่อยครับ นะครับถ้าเราใช้สระเสียงสั้นเป็นสระเสียงยาวนะครับ อันนี้สำหรับผู้นำสวดนะครับคัดเลือกเสียงให้ดีนะครับจังหวะให้ดีนะครับตอนนี้ผู้สวดตามคือพระภิกษุทั้งหลายนะครับ ขณะสวดใจก็จดนิ่งที่กลางกายไปเรื่อยๆนะครับด้วยอารมณ์ที่เบาสบายนะครับ เบาสบายแล้วสำคัญเสียงสวดมนต์นี่นะครับ อย่าให้เสียงดังกลบหูตัวเองจนไม่ได้ยินเสียงผู้นำครับ ไม่งั้นจังหวะมันจะเร่งตลอดเพราะว่าไม่ได้สวดตามผู้นำครับแต่สวดนำผู้นำครับนะครับอย่าสวดมนต์เสียงดังกลบหูตัวเองนะครับอันนี้เป็นเทคนิคในการสวดมนต์ให้พรนะครับ สวดไปใจก็จดศูนย์กลางกลางกลางกายไป เราก็นึกถึงบุญกุศลนะครับให้กับหมู่ญาติของเราเองด้วยนะครับให้กับญาติโยม ที่เข้ามาทำบุญด้วยนะครับอธิษฐานให้เขามีแต่ความสุขความเจริญนะครับให้บุญกุศลเนี่ยหล่อเลี้ยงเขา ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ในธุรกิจหน้าที่การงานในการบำเพ็ญกุศลให้ยิ่งขึ้นไปนะครับ การให้พรนี้เป็นธรรมเนียมมาแต่ครั้งพุทธกาลที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงบัญญัติขึ้นนะครับ นะครับก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะให้กับญาติโยมได้ที่เป็นรูปธรรมที่ทำให้เขามีความปิติอิ่มเอิบเบิกบานใจ ให้พรจบแล้วให้เขาปลื้มใจอิ่มใจในบุญกุศล แล้วก็มาสั่งสมบุญอย่างต่อเนื่องไม่ใช่เพื่อเรานะครับแต่เพื่อเปิดหนทางสวรรค์ให้เขาหนาแน่นมากขึ้น เปิดหนทางแห่งบุญให้เขาหนาแน่นมากขึ้นนะครับก็อันนี้เป็น ส่วนของการให้พรที่เป็นข้อปฏิบัติสำหรับการให้พรในแต่ละครั้งในแต่ละวันที่รับไทยธรรมมาแล้วนะครับก็ขออนุโมทนาบุญก็ตั้งใจกันให้ดีนะครับสวัสดีครับ
จ้า
เปรี้ยวหวาน
คนเก่งจ้า
วันนี้วันเกิดหนู หนูอยากให้หลวงพี่ให้พรหนูค่ะ
อ่ะ
เราให้พรนกเอี้ยงกันหน่อย
จัดไปลูก
นกเอี้ยงอ่ะเขาบอกว่าวันนี้วันเกิดเขาอยากจะได้พรพระ
เลยลูกอยากขออะไรขอเลยลูก
ไม่ต้องเป็นห่วงโยม เณรพวกเนี้ย ท่องบาลีจนสามารถให้พรได้แล้ว
โอ้ บาลีอะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอ้เป่าด้วย เนน
ครับอาจารย์
จำไว้นะเณร สุขสันต์วันเกิดก็พอแล้ว ควรสั่งสอนโยมให้ระลึกว่า วันเกิด เป็นวันที่ควรจะระลึกถึงบุญคุณของพ่อแม่ที่ให้กำเนิดเรามากกว่า
ครับพระอาจารย์